ครับผมสวัสดีครับ นี้มาเจอกันตอนค่ำนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็น จากสวนนะครับที่อยู่ในกล่องครั้งก่อนนะครับ จะมีลูก สาเด็กเสิร์ฟกับเหยื่อทองนะครับไอสาเด็กเสิร์ฟ จะมี สายรัด ข้อนะครับ นี่นะครับ ส่วนในพวกนี้จะเป็นลูกเหยื่อทองนะครับ นี่ก็เหยื่อทองนะครับ นี่ที่อนุบาลในกล่องครั้งก่อนนะครับตอนนี้เริ่มโตแล้วนะครับ ตอนนี้จะ เอาไป ลงไว้ในล็อกดินนะครับ น่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวให้อากาศมันดีๆก่อนนะครับ ช่วงนี้เพิ่งจะ หยุด หนาวไว้สักพักครับ เดี๋ยวจะเอาลงไว้ล็อกดิน ตัวผู้น่าจะเยอะนะครับช่วงนี้ ก็ตอนกลางคืนผมก็เปิดไฟอยู่นะครับ ปิดหลอดไฟให้อยู่นะครับ เดี๋ยวก็คุมมุ้งนะครับคุมมุ้งว่าตอน เช้าก็ตอนกลางวันก็เปิดให้ ชุดนี้นะครับ อันนี้ก็แยกมาจากในกล่องนะครับแยกไอ้พวกที่มันโตๆแล้วนะครับมาใส่ ไว้ในกรงอนุบาล เดี๋ยวคุมมุ้งนะครับ เหมือนกันครับ นี่ อันนี้ชุดเดียวกันนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดเดียวกันกับที่ อยู่ในกรงเมื่อกี้นะครับ นี่ ตัวเล็กนั้นจะเป็นเอามาจากสวนนะครับเหลือตัวเดียว เพราะว่าอีกตัวหนึ่งมัน ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าเอาไปปล่อยไว้ในล็อกดินก็ จะเอาไปไว้ด้วยนะครับ แล้วค่อยแยกไอตัวที่มันจิกกันอีกทีนะครับ ทีนี้ก็ไม่มีอนุบาลในกล่องนะครับจะมีแค่นี้นะครับ คือตอนแรกคือจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาไปไว้ใน กรงอนุบาลนะครับไม่ได้เอาขึ้นไว้ ก็ให้มันอยู่กับไอตัวเล็กนี้ด้วยเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ชุดนี้ก็จะเป็นลูกของเยียทองหมดนะครับ จะมีแค่ที่เอามาจากสวนก็แค่ไอตัวเล็กนี้แล้วก็ ลูกสาวเด็กเสิร์ฟกับแม่เยียฮอดนะครับ ที่ว่าได้2ตัวนะครับ ครั้งก่อน เริ่มจิกกันละ ส่วนท่านที่ถาม ลูกๆก็ถ้าเกิดพร้อมย้ายบ้านนะครับ ก็ประมาณสัก2 เดือนครึ่ง ทำวัคซีนเสร็จนะครับ ถ้ายังไงผมก็จะเอาลงไว้ ให้ดูในไลน์กลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแม่พันธุ์ฝากผสมกับแม่พันธุ์ที่บ้านนะครับ ในล็อกผสมนะครับ ผสมเจ้าเยี่ยทองนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็มาอัปเดตแม่ไก่ที่ขึ้นฟักนะครับ ลูกเยียทองนะครับ ก็ตอนนี้จะมีแม่ เยียเทานะครับ เดี๋ยวมาดูมันไม่รู้ว่าไข่กี่ฟองนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ3 4 5 7 8 9มีอยู่13ฟองนะครับ แม่นี้ผมนำเข้ามาจากน่านนะครับ แม่นี้นะครับ ก็จะมีแม่เยียจุกอีกก็จะเป็นของพี่ขวัญนะครับ วันนี้เหมือนจะได้ยินเสียง ลูกไก่ ร้องแล้วนะครับ น่าจะออกมาบ้างแล้วนะครับ ของพี่ขวัญเดี๋ยวจะไปดูนะครับ ว่ามันอยู่อีกล็อกหนึ่งนะครับ ตอนนี้เยียทองก็ ยัง รอแม่ผสมนะครับ แม่ที่บ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังบำรุงอยู่นะครับ เพราะว่าขึ้นกกแล้วก็ประมาณสัก3แม่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องมารอดูแม่ต่อไป เดี๋ยวไปดูแม่ของพี่ขวัญต่อนะครับ ครับ มาดูแม่ของพี่ขวัญนะครับ อยู่ในล็อกนี้นะครับ ไม่รู้ว่าออกกี่ตัวแล้วนะครับ เห็นไหมตัวหนึ่งนะครับ แม่ของพี่ขวัญนะครับ ตอนนี้ที่เห็นก็มีอยู่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับ เจ็ดตัวนะครับ อันนี้เห็นก็มีเจ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูอีกทีนะครับ อันนี้เห็นมีเจ็ดแล้ว แม่นี้จะฟักอยู่ 8-9 ฟองนะครับ ประมาณเก้าฟองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเผื่อว่ามันจะมีเสียบ้าง เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ ตอนนี้มาออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้พี่ขวัญดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นลูกเยียทองกับแม่เยียจุกของพี่ขวัญฝากผสมนะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ